ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง
ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เรานับถือลัทธิโรแมนติก คือเอาความรักเป็นสรณะ ก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าอยากทำละครรักสักเรื่องหนึ่ง แต่เป็นรักที่มันน่าจะโดนใจคนทั่วๆไป คือ พี่ว่ามันมีคนน้อยคนนะที่จะสมหวังในรัก หรือไม่เคยบาดเจ็บเพราะความรักเลยมันพูดเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงเลยนะคะ เป็นความรักที่มาผิดเวลา หรือมาผิดที่ผิดทาง หรือมาในจังหวะที่ไม่ควรมา มันทำให้เกิดความไม่สมหวังกันนะคะ
คุณเป็นผู้ชายโรแมนติกจะตาย ฉันว่า คุณน่าจะไปทำหนังรักมากกว่านะ สัญญาต้องเป็นสัญญา
จากเนื้อเพลงของรักเธอเสมอเลยเนี่ย มันคือเพลงที่บอกถึงความรักที่ไม่สมหวัง อยู่กันคนละที่ แต่ก็ยังมีใจคิดถึงกันอยู่ เพราะฉะนั้น ก็เลยผูกขึ้นมาว่าถ้าคนหนึ่ง อยู่ที่เมืองไทย อีกคนหนึ่งอยู่อีกซีกโลกหนึ่งเลยเนี่ย แต่ยังมีใจถึงกันเสมอ ยังรักกันเสมอเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันก็เป็นความเจ็บปวดที่หวาน แต่ในขณะเดียวกันมันก็ ขมด้วยอะ
สัญญาคุณแล้วไง ว่าไม่ว่าด้วยวิธีไหน ผมต้องมาหาคุณที่นี่ให้ได้
คาน
สิ่งที่อยากให้ดูแล้วก็ อาจจะได้ แง่คิดกันไปก็คือว่า จริงๆคนเราทุกวันนี้บางทีเราอยู่กับความจริงโดยที่ จะบอกว่าอะไร คนที่เราเลือกอยู่ด้วยบางทีอาจจะไม่ใช่คนที่เรารักที่สุด แต่คนที่เรารักที่สุดเราอาจจะมีโอกาสแค่เก็บเขาไว้ในมุมหนึ่งของหัวใจเท่านั้นเอง